สำหรับผลิตภัณฑ์ EV9 S Balance ตัวนี้นะครับ จุดเริ่มต้นเลยตัวผมและก็ครอบครัวนะครับ มีภาวะการเป็นเบาหวานจากกรรมพันธุ์นะครับ มันเลยทำให้ผมนะครับพยายามคิดค้นเสาะหาสูตรตำรับสมุนไพรไทยครับ เพื่อที่จะมาช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และผมก็ได้ไปเจอ สี่ สุดยอดสมุนไพรไทยครับ จะมีมะระขี้นก ผักเชียงดา อบเชย แล้วก็ถั่งเช่าครับ เมื่อ สี่ สุดยอดสมุนไพรตัวนี้ครับมารวมกันเป็นผลิตภัณฑ์ EV9 S Balance ตัวนี้ครับ มันสามารถช่วยให้คุณลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ในทันทีนะครับ ต้องย้ำนะครับว่าในทันทีภายใน หนึ่ง ชั่วโมงครับ หลังจากที่คุณทาน EV9 S Balance ตัวนี้นะครับ แล้วเจาะน้ำตาลดูครับ ค่าระดับน้ำตาลในเลือดของคุณนะครับจะลดลงได้อย่างทันทีเลยนะครับ ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับผลิตภัณฑ์ EV9 S Balance นะครับ ตอนนี้เลยนะครับ หนึ่ง กล่อง สามสิบ แคปซูล จากราคาปกติ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทครับ เราไม่ขาย เราขาย สอง กล่องเพียง เก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คุณได้มากถึง หกสิบ แคปซูล ให้คุณได้ไปดูแลสุขภาพของคุณยาวๆกันเลยครับ